ยัง
มาสร้างเอง
เออสร้างสร้างห้องเลยสร้างห้องเลย สวัสดีครับ
ได้ได้
อยู่กับผมซิลศูนย์หนึ่งสองเจ็ด Channel นี่เองครับผม วันนี้เราอยู่กับ
พอดีเลย
Area ห้าสิบเอ็ด อี พี ห้า เหมือนเดิมนะครับผม
สร้างแล้วเปะสร้างแล้วเข้ามาเลย
เข้าเลยเข้าเลย เราเล่นเราเล่น wave ห้านะ wave ห้านาที โอเคจัดไป น่าจะสุก
หรือต้องตีกูเปล่าสัตว์
ไม่รู้ดีอากาศดี เอาละเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ไปเล่นกันได้เลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันเดี๋ยวรอกัน เชื่อเพื่อนกลัวแม่งติดรอเว้ยเชื่อเพื่อนกลัวติดรอไอ้สัสกูมันมันมันเศร้าแล้วเว้ยมึงรู้ไหมกูบอกว่าอะไรรู้ไหมอ้าวอ้าวไอ้แก๊ป
อ้าว อ้าวอ้าวทำไมกูเด้งอ่ะ
อ้าวแก๊ปเด้ง
อ้าวไอ้เป้เงียบเว้ย
เออไปเงียบ
นี่
กูเข้ามาแล้วเนี่ยประมาณแล้ว
ไอ้แก๊ปหายแต่ไอ้แก๊ปหายไปดิอะดิประเด็น
กูเข้าไม่ได้กูเด้ง
อ๋อ
มันเด้งมันขึ้นว่า someone launcher เหมือนมันคนแฮกรหัสกูมาเล่น
ต้องออกเข้าใหม่แล้วมั้ง
yes เราต้องให้เป้สร้างกูไม่สร้างละ
เอาฮีโร่โทโบทำอะไร ออกเข้าใหม่เหรอ
เออนี่ทโบเออนี่เราจะบอกนี่เราจะบอกเกมดิ
เออว่ะ
ไอไอฮีโร่โทโบแม่งเอาเอาเด็กพุ่งไปที่เกาะอย่างเดียวเลย
เออ
เนี่ย
กูจะไปสุ่มปืนอ่ะ เอ้าให้กูทำอะไรอ่ะไม่สุ่มปืนไปไม่มีจะปืน
ออกที่ไอ้หลุด
ฮะ
แก๊ปหลุด อะไรอะเอลิสทำนะ อะไรมันพากูมาไหน
มึงพามาเที่ยวไงเข้าแมปเข้าแมปมาดิ
แป๊บมึงดิ
อ่ะกูจะลองสร้างอีกรอบหนึ่ง
แป๊บดิเฮียค้าง
อ่ะอ่ะกูจะลองสร้างอีกรอบหนึ่งถ้าอีกรอบหนึ่งกูหลุดกูให้เป้สร้าง
กูอยู่ไหนวะเนี่ยกูอยู่
มึงออกเกมดิ
อ๋อมาละ
อ๋อยังมึนไง
มาละมาละ
มึน
เข้าห้องเลยเข้าห้องเลยไอ้เป้เข้ามาดิ เออเดี๋ยวตามแม่งไม่บอดเดี๋ยวดิ
อย่าย่างย่างถ้ากูหลุดถ้าไม่หลุดก็ต้องสงสัยนะ
ไปกินขนมปังอีกแน่เลย ไอ้เหี้ยรอบ อี พี ที่แล้วแม่งก็เด็กขนมปังนี่แหละไม่เหี้ยนอนถือปืนพก เออนี่ไงบักแก๊ปหำดำมาแล้ว
มาละ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่มันไม่หลุดเพราะว่ากูแช่งมันไงบอกว่าถ้าถ้าหลุดถ้าหลุดกูกูจะ report เกมเนี้ยมันมันมันเลยมันเลยไม่ให้หลุดเลยมันกลัวกูไง
หล่อเท่เกิน
เออกูเป็นกูเป็นเจ้าของเกมเนี่ย มันเลยกลัว อ่ะวิ่งแล้วไปสุ่มปืนไปสุ่มปืน
เออกูจะไปสุ่มปืน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันตอนนั้นเอ้า
ให้หายไปไหนวะไอ้เหี้ยให้หายไปแล้ว
โอเคไม่หายกูขอสุ่มก่อน
เนี่ยทำไมกูได้เป็นคนท้ายๆตลอดเลยวะไอ้เหี้ยรู้ไหมแบบ
เป้เรากดด้วย ไอ้เป้สุ่ม
โอ้ เหี้ยกูไม่ได้สุ่มเลย
โอ้กูได้กูได้แล้วเนี่ย
เอ้ยเหี้ยแม่งแย่งกูสุ่มกันหมดเลยวะเหี้ย
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เอากูได้ปืนพกไอ้สัตว์แล้วกูก็มีอยู่แล้วโอ้ยเกมโง่ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สาหร่ายไม่นี่กูใช้ เอ็ม พี จากปืนเติมก็ได้ไอ้สัตว์มึงไม่ต้องใช้มึงก็ได้ไอ้กล่องโง่ๆ
ไป
เอาทำไม
เออกูได้สุ่มแล้ว
เก็บปืนนะ
เฮ้ยทำไมกูสุ่มแล้วกูตังค์ไม่ลดวะ อย่าบอกนะเฮียพวกมึงแย่งกูสุ่มอีกอะ
ไอสุ่มไง
เอ้าทำไมกู
ไอเปสุ่ม
โอ้ เป็นโรคสตรีแล้วก็ไม่กูไม่ได้สุ่มเลยกูมีแต่ปืนพกกระบอกเดียวเนี่ย
สุ่มดี
เอาแล้วเมื่อกี้มือลั่นไปกดสุ่มอีกแล้วอะไรวะแม่งไม่
โอ้
อันนี้เป็นปืนกูครับ
ไอ้เหี้ยคือกูอยากสุ่มอะโอเคได้เวลากูสุ่มแล้วโอเคกูได้สุ่มสักทีเหี้ย
ไม่ต้องอ้างอีคลิปมึงไม่ได้อัดเลยเหรอ
อัดอยู่สามนาทีเลย
เออไม่พูดกับคนดูเลยคนดูเขาน่าจะเหงา
เหงาเลย
เขาน่าจะอิจฉาตาร้อนอ่ะ ไม่ชอบมาตู่มาว่าพวกมึงอ่ะกระโปรง ไม่ได้ว่าพวกมึงนะว่าซอมบี้ว่ากระโปรง เอ้ยอุ้ยเยอะเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
กูไม่ได้คิวเลยอ่ะ
โอ้ย
นี่กูได้ลูกซองมาแล้ว
คนโง่นะ คนโง่นะจะไม่ได้คิว บายอี เพื่อน ยำ
เอ้ยไม่รักกูอย่างเดียวชิบเป่งรักกู
พวกมึงเงียบทำไมวันนี้พวกมึงเงียบจังวะไม่เคยปกติพวกมึงพูดแบบแบบน้ำลายซิ่งไงนะเว้ยอย่างเนี้ย
เอ้ย น้ำลายไม่ค่อยซิ่งตอนนี้น้ำมันหมดเลย น้ำมันในปากหมดตอนเนี้ยกู
<laughs> อุ้ยเป้ปลดล็อกดิปลดล็อกดิปลดล็อกครับปลดล็อก เอ้าเอาที่เป้เหมือนนั้น
มึนแล้วเว้ยอย่าเมาวะทอม
กูจน
คนจะตัง
ไม่เห็น กูเหรอ
ตังมีตั้งห้าร้อย
ตังกูมีแค่ห้าร้อยเองไอ้สัตว์
ตังมีหกสิบไม่ได้ไม่ได้โม้
นี่คือทั้งหมด คือทั้งหมดในชีวิตกูแล้วเนี่ย
ตังกูมีตั้งหกสิบพี่ไม่ได้โม้เลยเลยอ่ะ
เออ
สนุปด็อกสนุปด็อกเมื่อไหร่จะมาวะ
เนี่ยเออ
ไปแล้วเหรอ
มันมาประมาณเว็บสิบมั้ง ประมาณนั้นได้อ่ะ เป้ง
คือแบบกูไปรู้วิธีปืนโม่นะคือมันเหมือนจะยากเว้ยแต่ว่ามันโคตรง่ายอ่ะ คือแบบไอสิ่งที่เราต้องทำคือแบบเราเดินผ่านมันทุกครั้งเลยอ่ะไม่ไม่ไม่ไออี
เอ้ากูเดิน
เอ้า ไออี
เอาเอาแล้วแล้วกูเป็นไรเนี่ยเอา
ไม่นันดีโดโทโบ
ไปอีกแล้วอ่ะอย่าบอกนะ
กูแหลก
จะช่วยแกเอง
ใคร
แหลก
เพื่ออะไรวะ ไม่ล้มอ่ะที่อีแม่งทำเปรี้ยว
ทำเกี่ยวเลี้ยวไม่สุดโค้งไอ้เหี้ย
ไป ไหนวะเป้ตรงปืนสีม่วงปืนสีม่วงไปทางไหนวะทางนี้ปะ ปะ
เอ้ากูเป็นไรวะทำไมเวลาอยู่อยู่ดีๆเกมแม่งเดินให้กูเองเอ้าไอ้ไอสัตว์กูยังไม่ได้เดินเลยเกม
มือมือมึงเหนียวหรือเปล่า
ไอไอพอยที่ต้องใช้ทำปืนเมืองม่วงห้าพันนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ
ห้าพันเลยอะ
โอ้โห ลุงนี้
ขนาดนั้น
อืม
กูกูห้าห้า
เลย อะ
ห้าพันกูซื้อการ์ดจอได้การ์ดจอไอ้แรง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 ประมาณนั้นกูได้หนึ่งได้หนึ่งอันเลยด้วย
กูจะเอามาขุดบิตคอยน์แล้วกูจะไม่ปล้นธนาคารแล้วกูจะปล้นร้านคอมวันหลังอะมันทำไมอะเหรอพวกมึงก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของบิตคอยน์
เออใช่ เกมนี้ได้ว่ะถ้าเรายิงตัวถ้าเรายิงยิงตัวไหนเยอะอะ ถ้าสมมติเรายิงโดน
ไอเป้โดน
ถ้าสมมติเรายิงโดน
เอา
ไอเป้ดาว
เนี่ยวะ
ไม่นะ ชุบมึงแล้วเป้ ไม่ต้องห่วง
ดาวแบบงง
ไม่ต้องห่วงเป้ชุบชุบมึงแล้ว
เยสครั้งนี้แก๊ปแม่งเอาคิวอย่างเยอะตอนเนี้ย
เออกูเล่นแล้วเขากูเฟี้ยวกูเฟี้ยวกับเราเลยอะกูแบกเลยอะวันเนี้ย
พอแม่งเล่นในโทรศัพท์แล้วแม่งกิ๊กก๊อกเลย
กู กูบอกเลยกูแบกพวกมึงได้หมดเลยอะแบบ
อ่ะงั้นมึงแบกเลยนะเดี๋ยวกูกับไอเป้ยืนนิ่งนะอ่ะปล่อย
เออได้
เออ
จอเลย
ได้ได้
อ่ะ
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยว
เป้ปล่อยจอเลย
เดี๋ยวมึงไปเดี๋ยวมึงไปหาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปหาเออไอตรงที่มันทำ ตรงตรงไอที่เปิดใช้งานเครื่องทำปืนม่วงด้วยนะเดี๋ยวกูยืนเฉยเอง
ไอ้ซุมปืนก่อน
เออพวกพวกมึงล้มกูไม่ชุบนะ
เออเรื่องของมึง
เอาไอ้เหี้ยแล้วถ้าตายตายแม่งก็แพ้กันหมดเลยอะดิ
<laughs> ไม่แพ้หรอก
ไม่เกมนี้คือมันต้องสามัคคีกันเว้ยคือแบบ
ถ้าไม่สามัคคีคือพลังเว้ยมันมันไม่ใช่พลังเว้ย
สามัคคีคือเจ๊งไม่ใช่อะไรเชฟ
<laughs> กูจำได้ว่าปืนกูจำได้ว่าเหมือนกูว่ากูน่าจะจำได้ว่าปืนไอ้ปืนนั้นไอ้ปืนนั้นน่าจะอยู่อีกห้องหนึ่งอ่ะ
รู้แล้วไอ้เหี้ยแก๊ปแม่งอ๋อกูนึกว่าใช้สไน
สไนเฮีย บ้าหรือเปล่าสไนบ้าหรือเปล่าใช่ ไง เอส วี ดี อุ้ย เอส วี ดี แปดร้อยไม่เอาอ่ะปืนกระโปรง
แปดแปดแปดร้อยพอย เหี้ย
โอ้แช็กกี้แช็กกี้โอ้ สบายอ่ะไปเลย นี่กูก็เหมือนมีพระเจ้าอ่ะ มันมีเติมกระสุนมาวะอ่ะ
เออใช่
ถ้ามีเติมกระสุนก็ดีนะ บอกเลยใครใครมีกุมแล้วก็เหมือนมีกุมมีเป็นพระเจ้าอ่ะพระเจ้าพระเจ้าแก็บเอ้าไอ้เป้
เอา แม่งไปดาวแถวอัพ
โอ้ยเหี้ยเลยต้องแมน
บอกกี่ครั้งแล้วว่าให้ไปแถวแอฟริกาเหนือมึงมารัสเซียทำไมเนี่ย
มาแล้วเป้มาแล้วเป้มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยคุ้มคุ้มกันเลยเป้ไปดิเดี๋ยวกูไปหาหาห้องก่อน
โอเค
ไม่ไม่มีใครตามมา
กูเห็นในตอนเที่ยงอะตอนเที่ยงไอ้เป้แม่งเล่นแอเรียไงนะโมที่นโมแม่งเล่นโคตรโง่ไอ้เหี้ย
ตอนที่กูก็เข้าไปเล่นกับไอ้เป้แต่ว่ากูกูแต่กูไม่เจอกูไม่รู้ว่านโมชื่ออะไร
ไม่แต่กูเห็นไอ้นโมแม่งเล่นเว้ยแม่งเล่นอย่างแบบไอ้เหี้ยดาวอย่างเดียวไอ้เหี้ยเป้แม่งแฝกคนเดียวเลยไอ้เหี้ยแม่งโดนด่ายับเลยไอ้เหี้ยนโม
อุ้ยเจนนี่อุ้ยน่ากลัวมากเลยครับพี่อุ้ยอุ้ยตรงกูเยอะเกิน
ไอ้เป้
ไอจิ
เว้ย
แม่ง
นบูมก็คิวไปแค่หนึ่งอะ
เออตรงนั้นไอ้เหี้ยเป้แม่งคิวไป
ว่าแย่กูคิวไปร้อย
ไอ้เหี้ยเป้แม่งคิวเป็นร้อยอะไอ้แม่งแบกคนเดียวเลยไอ้เหี้ย
กูใครเดี๋ยวกูใคร
ก็ต้นตีนไอ้เหี้ยเขา
เดี๋ยวกูใครเฮ้ยไม่มีใครมากับกูเลยเฮ้ย
กูเห็นเหี้ยนโมเล่นกูนั่งกุมขมับอยู่ไอ้เหี้ย เหมือนเหมือนมีความทุกข์ในชีวิตอะ
เฮ้ยกูฆ่าสี่สิบเอ็ดเลยเหรอวะ อ๋อเนี่ยปืนม่วงเนี่ยกูจะรับที่ทำปืนม่วงอีซี่
ไหนวะ
ทำไม
เท่าไหร่
ไหนไหนไหน
กูเหล็กเลย
ยูมัดอ๋อคุณต้องมันต้องมันต้องเปิด power อ่ะ
ไอ้เหี้ยแก๊ปครั้งนี้เหี้ยแก๊ปแม่งแบก
เออมึงรู้ป่ะเปิด power ตรงไหน
มันต้อง
เนี่ยตรงนี้ไง
มันเหมือน
ตรงนี้ไง
power คล้ายๆเหมือนกันดองอ่ะ
นี่ไง
มันมัน
ไอ้ไอ้ชีอีมึงก็มาเข้าตรงนี้นี่ไงเปิดตรงนี้ไง
เออไม่เปิดอีก
ใครเปิดตรงนี้วะนี่ไง
โอเคห้าพันโอเคห้าพันพอยจริงด้วย
เออเนี่ย แค่แค่เปิดตรงนั้นมันก็ใช้ได้แล้ว
ห้าพันพอยต์เหรอ
ใช่ครับ ใช่ห้าพันพอย
ตอนนี้กูเปิดแล้ว
โอ้แม่งปากลับไปยิงต่อเลย
เวอร์แล้ว
ตกใจเป้หมด
ตกใจเป้แบบเป้เป็นตัวอะไรสักอย่างแล้วแม่งยิงดี
เครื่องใช้ได้ยัง อ่ะนี่ไงเครื่องใช้ได้แล้วห้าพัน point อ่ะ
ใช่
แต่เราแล้วเราใช้ได้ยังอ่ะยังเลยยัง
หลับห้าพันพอยกูชิวๆละ กูก็ได้เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้
ถ้าแม่งยิงนัดเดียวแตกกูค่อนข้างชอบอ่ะปืนพกแม่งจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยสำหรับคุณในตอนนี้
ไม่เพราะเอ็มไม่ชอบเล่นคุณผม โอ้โหอะไรอะไรวะเป้มาหมาดิหมาดิ เอ๊ะใครได้หมากูทุกคนดิเหมือนเจออะไรอย่างว่ะ
ตู้แตกเปล่า
เนี่ยเป้ตรงนี้คืออะไรวะ
ฝั่งนี้เคลียร์นะโอเคเคลียร์เคลียร์
โอ้ ติโคละเอ๊ะไม่มีใครมา แต่เป้ตรงนี้คืออะไรวะ
ไหนไหนพวกมึงอยู่ไหน
ก็ลองซื้อเองทีกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูไม่
อะไรอะ
อุ้ยไฟเซล
ไฟ
คืออะไรวะเป้แบบนั้น
ลดราคาหรือเปล่าวะเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยลองไปดูไอ้พอยห้าพันเผื่อมันเผื่อมันลดราคาไปไปไอ้พวกเชี่ยไปไปไปพวกเชี่ย
ไปดีไปดีพวก
เผื่อมันเผื่อมันลดราคาไง
ก็คือฮะ
อ้าวมันไม่ได้ลดราคานั่นแล้วมันคืออะไรวะ
มันเขียนมันเขียนว่ามันเขียนว่า
ไฟเซล
fire sale เหมือนแบบเหมือนว่าเรายิง ยิงลดราคาเหรอ
ทำไมยิงติดไฟเหรอทำไม
ไม่เห็นติดเลย
เออ
นี่กระสุนกูเหลือห้าเฮ้ยเอ้าแม่งกระสุนหมดเลย
คืออะไร
อ้าว เชียร์มันมีให้เติมกระสุนบอกว่าวะ
ไม่มี ไม่ไม่กูมีลูกลูกซองพกอยู่ เป็นไง เอามาแล้วพี่แม่ง ลูกซองพกโคตรโอพีอ่ะ ยิงทีนึงเสียเสียงต้องซอยอ่ะ
แตก
เฮ้ยไปสุ่มปืนกัน
แตก
กระสุนกระสุนหมดแล้วไงวะ
กูยังเทพเลย
ไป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 เอาไอ้อยู่เดียวตายเลย
อยู่ไหนวะ
อุ้ย
มันสุ่มปืนไม่ได้อะ
ไอ้ที่สุ่มปืนน่ะมึงไม่ได้อยู่ที่สุ่มปืน
อ๋อ กูลืมกูลืมกูนึกว่าไอ้นี่
อืม
แตก
สุ่มปืน
กำลังกำลังไปสุ่มปืนอยู่กูกำลังวิ่งไปเนี่ย
เอาไอ้เป้ ออกกูสุ่มนี่หว่า
อ๋อมันลดราคากล่องสุ่มไอ้สัสเมื่อกี้กูสุ่มใช้
เอ้า
เอ้า
กู
แค่สอง
กูบอก
ดาว
ร้อย
กูบอกแล้วอีไม่ตาม
กู
เอ้า
มา
มา
ดิโลโทโบ
บอกแล้วอีบอกแล้วให้ตามมาไม่เป็นไงล่ะ
มาดิมาดิมาชุบเร็ว
มึงมึงรีบไปช่วยนิโรโทโบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูคุ้มกันเอง
เฮ้ยหน้ากูกำลังจะแดงหน้ากูกำลังจะแดง
กูกำลังไปอยู่อีบอกแล้วไม่มาตามกูมาเป็นไงล่ะ
เราระวังระวังระวังตุ๊กตาเวนนั่น
เอออี กูกำลังมากูกำลังมา
โอเค
ไปเลยไปเลยกูกู
โอเคโอเคตายสักที
ไอ้เหี้ยทีวีด้วย
ไปไปรีบวิ่งไปเลยรีบวิ่งไปเลย
Slender Man Slender Man มายิงยิงสักตัวยิงสักตัวโอเคมาตายมาตายมาตายแล้วมาตายแล้ว
โอ้โหเชี่ยแม่งแบบ ตายอย่างเดียว
นี่กระสุน นั่นปืนกูกระสุน ไอ้เวรมึงมึง เฮ้ย
โอ้โห
มือกูถือมีดด้วยเหรอวะโคตรเฟี้ยวเลย
อ่ะไอ้โจ๊กเกอร์แม่งอ่ะไอ้อิดแม่งปามีดใส่
เนี่ยมันมันที่สุดปืนดิ กูได้หน้าไม้ว่ะทุกคน
อ๋อมันลดราคา มากูสุ่มมั่งเปลือกได้เกกันว่ะ
กูอยากได้ปืนลิงอ่ะเอ้ากูได้กูได้ดูโอ้โห
อ่ะกูสุ่มมั่งอ่ะ อ่ะ ผัดสุ่มมั่ง รู้สึกกูจะได้อะไร
ทำไม่ได้หมี
ออริโบเหี้ยได้มี
โอ้โหไอ้ไอ้แม่ไอ้ได้หมี
ได้มี โอ้อา
เอาอีมึงไม่อี มึงไม่คุยกับคนดูเลยเหรอ
ฮะ
ไม่คุยกับคนดูเลยเหรอ
เศร้าแต่มึง
นี่นี่ ไอจุดสีเขียวมันมันก็คือกล่องที่เราสามารถเปิดได้เว้ยเนี่ยมึงมาดูแผนที่เนี่ยไอจุดสีเขียวคือกล่องที่เราสามารถเปิดได้
กด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราอยู่ห้องไหนวะเป้นะ
เราเราอยู่ตรงไหนวะไอ้
มาเล่นทันเดอ
เราอยู่
ห้องนี้
ร์อ๋ออ๋อ
ตรงนี้ไง
อ๋อโอเคอยู่
มึงก็ดูแผนที่ดี
อยู่ตรงนี้ คือตรงนี้อ๋ออ๋อโอเค เดี๋ยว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 
นี่คือแบบกูกูกูต้องไปศึกษามาสุดสุดแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงคุ้มกันก่อนเดี๋ยวกูดูก่อน
การดูวันคู่กัน
ตรงไป เข้าห้องนี้แล้วก็
โอ้โหโซนิกมาเยเรเร
โอเคไป
ว้าเฮ้ยนี่โลโทโบโอ้โหไอ้สัตว์อย่างยืดเลยอุ้ย
ไออีกูชุบแล้ว
โอเค
กูว่ากูควรได้ เอ็ม วี พี นะเว้ย
เออ
ไปยิงก่อนเต้อุ้ยอุ้ยกูจะตายกูจะตาย แม่งโคตรจับสแกนไหวไหมเนี่ยไอ้หมีใช่เนี่ย
เออ สักทีเถอะแม่งรำคาญ
ซึ่งไป ไป ไปเข้ามาเข้าประตู มาตามมาตามมาตามมาเหมือนเหมือนจำจุดแล้วละเอ้ยจำไม่ได้ละ ตรงนี้แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขึ้นอ๋อโอเคจำได้แล้วมาตามมาตามมาไอ้นี่จำได้จริง
สัตว์ถึงจะหมด
พอมาตรงนี้แล้วก็แล้วก็มีไฟอยู่ตรงเนี้ยมัน
เนี่ยตอนนี้กูวิ่งแซงมึงได้แล้วเนี่ย
เออป้าก็เหอะ
อยู่ไหนกันวะเนี่ย
ใช่ปะวะไม่ใช่ทางนี้ดิมันแบบมันบอก
ว่าไม่ได้ใช่นะเฮ้ยทางนี้ปะวะ
พวกมึงอยู่ไหนกันนะ
ไม่แต่มัน ไม่แต่มัน
เอา
มันเหมือนเฮ้ยอ๋อ มันเหมือนมันเหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้
มันเหมือนว่า ไม่มันมันเหมือนว่ามันมาทางเนี้ย มัน
เรา
อุ้ยไอ้สัตว์กูโดนผีดักช่วยช่วยแล้วโอ้ยเชื่อสลินทำไมแม่งวับอู้หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
มัน
มึงอยู่ฝั่งไหนกันวะ
โอ้เค้กมาเออมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูวิ่งหาพวกมึงอยู่นี่
ไอ้เกมมันหลอก
กูก็วิ่งหาพวกมึงอยู่เนี่ย
เกมแม่งหลอกลวง
โอ้เจอแล้ว
เฮ้ยเป้เป้เป้ยิงมันดิไปฆ่าหน้าไม้นะเว้ย เฮ้ยคุณคุณใจมีปีก
โอ้ยสัส Slender Man กูกูต้องหนี Slender Man ก่อนกูกลัว
ไปนะ
Slender Man มาก
พวกมึงอยู่ไหนกันน่ะ
ไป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 เป้ช่วยอยู่ น่าเฮ้ย
ไหนไหนตัวนั้นน่ะ ไอ้เจฟเจฟ
พี่พี่
ปลาอย่างยากเลยอย่างอึดโอ้โหโอ้โห
ละ แตก
นะ
โอ้ยเชี่ยอุ้ย
โอ้ยนี่โลโท
โอ้
เชี่ยมันเล็ง
โบกูจะดาวแล้วน่ะ
ย
อุ้ยเลือดขีดแดงเลือดขีดแดง
แต่มันบอกแต่มันบอกว่ามาทางนี้จริงๆนะเว้ยเนี่ยมึงมาดูมันมันบอกว่ามันเรามาทางนี้เว้ยมันเหมือนแบบว่าให้
มันมีมันมันมีทางลัดเปล่า
ไม่เอาเอาไม่ใช่เอาไม่ใช่มึงกลับไปดูแผนที่ใหม่เอาแบบไปกับกูไป
นี่ไงสนุปด็อกมาแล้วสิ่งที่พวกมึงตามหาสนุปด็อกอะ
บล็อกได้ไงอะ
กูแค่ต้องการกระสุนนะตอนนี้กูแค่
มีแต่คนดัง
เอาแล้วพวกมึงหายไปไหนกันเนี่ยแล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเอากูเจอแล้ว
กูอยู่หลังมึงไง
เออวิ่งกันอยู่ข้างหลังเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปที่แผนที่ก่อน
แล้วแผนที่แม่งเราต้องเดินไปทางไหนทางนี้
มันมึงอย่าเพิ่งดูมึงดูสนุปด็อกก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวไม่ใช่แม่งกระโดดมาอ่ะ
เออแม่งเดินมาสักพักแม่งวิ่งมาร้องเพลงฟู
นี่ไงสนุปด็อกเจอแล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหกระสุนหมด
วีไอพีเด ไอ้เป้
มันแค่หมี
ไป
ไอ้หมานรก โอ้ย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 เชียบกูไม่ว่างแม่ง
ฮิวไง ฮิวนะ ลุกเลย
กูไปหาแม่งหมานรกครั้งนึงแม่งวิ่งแม่งวิ่งตามกูสองตัว
อุ้ยข้างหลังมาเลยข้างหลังมาแล้ว
โอ้ยมันเล็งแต่กูอะ
อุ้ย
อะไรไอ้เหี้ยโอเคกูได้กระสุนเสร็จกูแน่ไอ้สัส
สวย มากูได้กระสุนแล้วเว้ยมา
เอาสไนยิงตูดโอ้โหมองไม่เห็นเลยจังหวะนี้หายละ
มามาเว้ย มา นี่นะมันอ่ะเดี๋ยวดูดูน่ะพ่อพ่อเนี่ยพ่อห้องเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อห้องห้องอยู่ตรงนี้ เราเราต้องคือเราออกมา
นะฮะ
เราออกมาใช่ ฟังก่อน
มันอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่ไม่กูไปดูแล้วห้องน้ำมันไม่มีมันมีแต่ห้องแค่เท่านั้นเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน อ๋อมันมีใช่ไหมตรงเข้าไปนี้
เช็คดูดีๆแล้วเหรอ ตรงไหนดิ
อ่ะอ่ะเรามาดูอีกรอบก็ได้อ่ะไปนี่ช่างมันเถอะปล่อยปล่อยนั่นแหละไปมาเลยตามมา น่าจะห้องน้ำแหละไม่ห้องน้ำก็ห้องน้ำขยะแหละ แต่แต่น่าจะห้องน้ำนะเพราะกูเหมือนกูดูไม่ค่อยครบอะ
กูกำลังยิงสกัดไว้ให้อยู่
ไม่ต้องสกัดมึงมาเลยเดี๋ยวมันก็ล้มอีก
มีทางลัดปะวะ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันอ่ะเดี๋ยวมันอ่ะจะสกัดมึง
ซุปไก่สกัด
ที่เจอทางอุ้ยเหี้ยแม่งตก
ห้องน้ำเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่เหมือนดูให้
เนี่ยมันมาแล้วข้างหลัง
เป็นไง
ดูให้ รีมาแล้ว
มาผิดที่หรือเปล่าวะ
โอ้รีชิต
คุณยายอีแก่อีแก่อีแก่แกนี่เฮ้ยกูได้อินไซต์มาแล้ว หมาพวกมึงเจอ
อิสตาคิว
แตกพวกมึงแตกยิงทีเดียวแตกพวกมึงเจอพวกเนี่ยแตกแตก
ได้กูได้ เอ็ม พี กูจะกาดยิงแบบโคราชเลยเฮียกูจะ
มึงกัดยิงได้เถอะ โคล่าของมึงอะ เนี่ยเป้มันไม่มีเว้ย
อ๋อ
เนี่ยอันนี้มันก็เป็นหมีนะเว้ยตรงนี้มันก็เป็นหมี
นี่เรามาผิดทางแน่เลยว่ะ บ้านมาผิดทาง แต่ตอนนี้คือไพ่กูพอยกูสี่พันห้าแล้วกูจะอัปเกรดปืน
ไอ้ที่อะไร ไอ้ที่อะไรอยู่ดีๆมามาไพ่บ้าหรือเปล่า
พอย
เพิ่มก็เริ่มหัวไพ่
เออ
มันอยู่มันตรงไหนวะเป้มันไม่มีเลยเว้ยห้องน้ำไม่มีเลย
ช่างแม่ง
เอาเหี้ย บ้า เฮ้ยหรือเฮ้ยหรือว่าไปเฮ้ยกูว่าไปทางนู้นว่ะ
ทางนี้เปล่าวะไม่ใช่นะ
กูว่าไปทางนู้นว่ะตามมากูอันนี้อันนี้กูแค่เดานะแล้วกูกูสุ่มกูกดตรงไหนได้กูกดไปเลย
โอ้โหเชี่ยบานเลย
ตามมาตามมาอยู่ไหนอ่ะ
จุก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 เร็ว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 
ไออีแม่งกลัว
นี่อยู่ไหนอ่ะโอ้
อ๋อเหี้ยโอเคตายกันหมดแล้ว
อ๋ออยู่ไหนไอ้ดำไปไหนวะ
อุ้ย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 โอ้ยกูดาว
โอ้โห
ยี่มันมา
แล้ว
แล้วแม่งอยู่นู่นเลยมึงไปทำอะไรแอฟริกาใต้แหละไอ้อีโอ้โห
เออเฮีย บอกให้มันรีบ บอก บอกให้ บอกให้แม่งรีบมาไม่รีบมา
โอ้โหแล้วมันแล้วมันมีตัวต้อนรับกูเต็มเลย อี
มากันแล้วโอเค
โอ้เนี่ยมาตามมา มึงกอดแถวไว้ดีที่มึงจะอย่างเงี้ยนะพี่อะไรวะ
ไป
มึงบอกให้พวกกูสามัคคีแต่พวกมึงไม่สามัคคีพวกมึงหนีแยกคนตีทุกคนเลย
ปิ้งกันไปคนคนละทิศคนละทาง
เหี้ยแม่งคนละทิศเลยอยู่คนละขั้วโลกอะไอ้มัน
เอ๊ะเรามองหน้ากันเลย
มึงจัดการเลย
ข้างหลังเจ็บข้างหลังเจ็บ
เจ็บเจ็บกูยิงให้โอเค
มามา ว่าว่ามาลองลองไปฝั่งนี้ดูสักครั้งหนึ่ง
ตรงในนี้ในห้องนี้ป่ะวะ
เออเออ
เดา
ลองมาถือปืนรอเลย
ไม่น่าใช่นะ ไม่มี
นี่
ไม่มี
นี่นี่นี่เข้ามาเข้ามาเออเข้าเข้ามาห้องนี้กันแหละนี่เออไปฝั่งนี้
ไม่มีน่ะเอ้ยเอ้ยมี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 เฉยมีเฉย
เฮ้ยนี่ไงกล่องสุ่ม นี่ไง
มาแล้ว
เอ๊ะ
แต่ว่ากูไม่สุ่มนะ
บอก บอกแล้วบอกแล้วมันต้องเดาเว้ยมันต้องดักไหมมันต้องเดาตรงนี้แหละเพราะว่าเขาคิดว่าเพราะมันเขารู้ตรงนี้ไง
อ่ะพวกมึงสุ่ม
<laughs> ได้ปืนกาก
ห่วย
อ่ะกูสุ่ม
เดี๋ยว
กูไม่สุ่ม
มั่ง
กูไปฟังไว้ละ
กูไม่สุ่มแม่งละ
กูสุ่มได้เวลาสุ่มของกูแล้วกูได้ปืนอะไรเนี่ยโอ้โห
เอามึงได้ปืนกากดิมึงสุ่มเลยวะ โอ้โหมันตายยากจังวะ
อะไร เอ็ม สิบหก
โอ้ Slender Man โอ้โห Slender Man ตัวโคตรไฟ
เฮ้ย เอ้ยใครใครได้เรียกันอ่ะ
ฮะใคร
ไม่รู้ไม่รู้ใครได้นะคนนั้นคนนั้นไม่ไม่เก็บเลยเว้ย
ไหน
อะไรวะ
ไหนไหนกูกลับมาดูดิ
เนี่ยมันมันลงมาแล้วมัน
กู กูไม่ได้กดสุ่มนะ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเรียบร้อย
เฮ้ยพอยกูห้าพันแล้วกูต้องไปสุ่มกูต้องไปทำปืนม่วง
โอ้ ใช่หรอโอ้ใช่หรอ
อู้ใช่
มาเร็ว
เว้ย
พวกมึงไปไหนกันเนี่ยกูไม่อยากกูไม่อยากน็อกที่แอฟริกาใต้
สุ่มปืนอยู่ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังแรนดอมอยู่
สุ่มปืนอยู่ตอนนั้นกูอะ
ไออีหายไปไหนวะ
กลัวเหรอวะ กลัวเหรอวะแค่พวกนี้เองอีมันสุ่มปืนไง
เออเนี่ยกูสุ่มเสร็จแล้วน่ะ
อีระวังมึงโดนลุมโซมนะไอ้สัส
เออระวังโดนลุมลุม
มาเหอะอยากโดนข้างหลังอะหยอก
เออเดี๋ยวมึงโดนแล้วมึงล้มก็ช่วยนะกูบอกก่อนนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมานอกเกมแต่สักพักแม่งออกมานอกเกมไม่หาย
มีเป้มาเออเป้ไปฝั่งเออไปฝั่งนู้น
ระบมเลยนะ
ไม่ใช่ฝั่งนู้นมันห้องสุดเลยเออนั่นแหละ แล้วก็แล้วก็
เดี๋ยวกูจะอัปเกรดอันนี้แล้วกัน จี สามหก ซี
ยี่สี่สามสี่ที่จะ
เอ้ามันต้องมี point ห้าพันนี่กูไม่น่าไปสุ่มปืนที่เหลือเลย
นี่ไง กูได้แล้วกูได้ห้าพันแล้ว กู ตอนนี้มันมันกำลังทำให้กูอยู่ กูได้ปืนม่วงแล้ว
โอ้โหโคตรดีใจมากเลยฮะแต่กูไม่มีเลยปืนม่วงกว่า
ได้ปืนม่วงแล้ว
กูอยู่ไหนเนี่ยแล้วมันเอาตัวเหี้ยอะไรมาเล่นกูเนี่ยแต่กูสัตว์
<laughs>
บอกแล้วเดี๋ยวที่ว่าว่าขึ้นมา
เย็บ
living ดิโลโทโบ
โอ้โห ปืนม่วงแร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 งโอ้โหอย่างแรง
ไม่หรอกตอนนี้กูมายิงเก็บ point อยู่ไงกูจะเอา point ห้าพันกูจะไปอัปเกรดปืน
แล้วแล้วแล้วมึงเอา
มึงมึงมึงดูมึงดูชีวิตมึงก่อนเถอะอีชีวิตมึงจะรอดหรือเปล่าเหอะมึงดูแค่นั้นแหละ
กูไปบวกตัวตัวอะไรเนี่ยเข้ามา
มึงล้มกูไม่ช่วยอะไรอีนะครั้งเนี้ยถ้ามึงตายคือตายนะ
ฮะ ไม่เอา
ไปหาไอ้ อี
game over นะเว้ย
อะไร
ไปหาไอ้อีกูวิ่งไปอยู่ไอ้บักอี
นั่นนึง
กูช่วยมึงนะบัก
เออกูช่วยไม่ได้นะเว้ย
กูอยู่ที่มัน don't open the door ไอ้เหี้ยแม่ง
เออมันก็มันก็มันก็บอกห้ามมึง open ไง
เออกูก็ไม่ได้เปิดอยู่แล้วไอ้เหี้ยเปิดที
โอเคตอนนี้กู
เดี๋ยวค่อยอ่านนึง
นึงแม่ง โอ๊ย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 ชี้
เฮ้ยไอ้อี
ไม่กูบอกแล้ว
มาพอดี
อุ้ย
บอกแล้วอีไงโคตรเฟี้ยว
มอง
เป็นยังไง
อ่ะแล้ว
ไม่เห็นไอ้ที่มันปาบึกใส่ตัวกูเนี่ย
อีอีกูช่วยมึงแล้วอีกูช่วยมึงแล้วอีมึงมึงทำเชี่ยอะไรเนี่ยอี
เป็นไง
มองไม่เห็น ชิเดเล็กไอ้สัส โอ้ไม่ไอไอที่ไม่ยิงไม่ใช่เลยนะเว้ยแม่งมองไม่เห็น
ไม่กูบอกไม่กูบอกแล้วมึงจะไปอยู่คนเดียวที่มันมันถ้ามึงอยู่คนเดียวมันก็มันไม่เกี่ยวกับการมองไม่เห็นเลยมันต้องโทษที่มึง
ไออีมึงสุ่มปืนจนหมดหรือเปล่าวะ
หมดเลยเนี่ยปิดคลิปไม่หรอกเดี๋ยวตาเนี้ยตายแล้วปิดคลิปเลย
เออปิดแม่งเลยคลิปเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มันนานมากเลย
คนคนเล่นคนเล่นแม่งก็บัฟฟาโลมากเลย
โอ้ยยี่ปีเดือดเลี้ยงโพงตัง
อะไรเพื่อนมาแล้วมาแล้วอีกมาแล้ว
ในการ ครับ
พี่มาแล้ว
โอ้ยเยได้ เอ เค
ทำนี้ก่อน
นี่กูกูเตรียมทำ เอ เค ม่วงเลย
ใช่เหรอ
ตอนนี้กูได้ เอ เค มาแล้วโอ้โหศูนย์หมดโอ้
ตาย
โอ้โหเหี้ยแม่งปลาหมึก
โหไอ้สัสไอ้ โอ้โหแม่งปิด
สุดยอด
ปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเลย
ไอ้สัสกูมองไม่เห็น
เหี้ยแก๊ปไอ้แก๊ปมันดาวตรงไหนวะไอ้แก๊ปดาวตรงไหนวะกูมองไม่เห็น
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กูมองไม่เห็นมันปลาหมึกใส่กู
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกันโอ้ย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เอ้า ยี่นี่นี่กดกดกดชุบกดกดชุบกูดิ
กูกดแล้วมันกดไม่ติด เอาเนี่ยติดแล้วเนี่ย
มาแล้ว มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
นี่อะไรวะน่ะ
เอ้าอ๋อโอเค
อะไรวะ
เอ๊ะ
เอา
โอ้แม็กอาร์โมกูคิดว่านุก
เหี้ยเอา
อีมึง โอ้โห
โอ้ยเชี่ยโอ้โห
ไอ้เหี้ยไป อา game over ก็
ไม่
ไอ้
โอ้กูอุตส่าห์ได้ปืนม่วงมาแล้ว
โอ้โหค่าตั้งร้อยอ่ะ
คิวบินร้อยก็จบกันไปแล้วแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าเกิดโอ้โหกู headshot ไปห้าสิบสี่เลยนะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เออคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เสร็จแล้ว